แรงวันเยอะจังอ่าสุขสบายดีพี่น้องสวัสดีตอนสายๆนะคะตอนเก้าโมงสิบโมงเฮากำลังสี
แม่เงิน
ก็มาแต่หาเห็ดเพาะออกพิซซ่าก็มาแต่หาปลาปลาก็ได้สำนีแหละพี่น้อง
ไปคะ
ปลาก็ได้บ่หลายได้สำนีได้เมื่อละสำนีก็ได้แล้วปลาแดกนะปลาขาวงามๆนี่ตัวงาม
อืม เมื่อเช้านี่
แกงเห็ดเผาะกินจ้านี่จ้า
แม่โจมกระตุกน้ำไปด้วยนะ
ได้หลายเด้พี่น้องบ่นึกว่าสิได้หลายปานนี้ประมาณ
อืม
ประมาณโลกว่าๆ
โตไปหาลูกเห็นบอก เจ้าเห็นบอก
แต่ดอกงาม
แม่เงินมันหาบาท
มีแต่ดอกงามๆแล้วกับบ่มีคำว่าแก่อยู่ในนี้เลยสดนี่สิยำกึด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 
ปล่อยจมตุกน้ำไปค่อยตกความวันที่เจ้าเอาเดิม
มีคำว่าดอกแก่มีแต่ดอกอ่อนๆหามาใหม่ๆสดๆอร่อยแน่นอนจ้า เดี๋ยวตารางอีกรอบนะคะ เพราะว่าอันนี้อันนี้วันได้ล่างอันนี้ คือล่างมาแต่พุ่น เดี๋ยวเราก็จะแกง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 เห็ดแกงเห็ดแกงเห็ด แกงเห็ดจ้าใส่เห็ดเผาะลงไปจ้า ใส่เห็ดเผาะลงไปนะคะ มีเห็ดปวกคือสี่ดอกไปเก็บบ่อนเก่าเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเห็ดปวกนะ เห็ดปวกไปเก็บบ่อนเก่าเมื่อวานนี่แล้วได้มือละสามดอกสี่ดอก บ่ออกเป็นหมู่ใหญ่จักเถื่อ จอบไปจอบมาจะพ่อหมู่ใหญ่เนาะ <laughs> ออกไปเลยดอกก็ดอกใหญ่ๆเลย เห็ดเผาะแกงเห็ดเผาะจ้ากินตอนเช้าแล้วนะคะอาหาร ข้าวเช้าเขากระซำข้าวเที่ยงแหละพี่น้องตื่นแต่เช้า ตื่นตีสี่ ไปหาอยู่หากินพอได้กินข้าวกับเก้าโมงสิบโมงกินข้าวเช้า
เอาปลาสินะ
ข้าวเที่ยงกับบ่าย ปลาขาวนั่น บ่เปื่อยจริง เพราะใครดอกเห็ดเผาะมันสุกง่าย
เอากินดิบยังกิน ผักสมก็ไปสมก็ใส่ลงไปเลย
นี่ ฟ้าผสมพูดบ่
ใส่ดู สมสมจังแซ่บ
เมื่อไรสมสม
นั่นนะคะมันจะจะกลางคืนเฮ้ย
สมสมอะไรนะ
ผัก
สมจะคือเห็ดจะคือแกงเห็ดบูดนี่แหละ
ผักผัดเดี๋ยวโมงผักเดี๋ยวโมงมันแนวนั้นอยู่แล้ว
อืม
มันเอา ออกแล้วๆอ่ะดิ
วันนึกว่า เห็ดแกงวันได้ตักคือคือเห็ดเสียแท้ว่ะคือสมแต่แต่คนใส่สมหลายแกงเห็ดจ้าแกงเห็ดเพาะหามาใหม่ๆยั่วๆจ้าพี่น้องป้า หม้อหนึ่งพอดีหม้อหนึ่งพอดีมาเด้อจ้า
ใส่ปลาน้ำเนาะเนาะ
แกงเห็ดเผาะยั่วๆ
คิดฮอตแม่ดิเราอยาก
มาจะนอนมันก็ออกลาย
เดี๋ยวเราก็มา อะไรอยาก
หน่อยมันก็ออกลายออกลายนะคะ อืมเห็ดเพาะอ่อนๆผมมีคำว่าแก่จากดอกเลยนะนี่
เฮ็ดพอหนังเลย เออ
ขักกันนะ
จ้า
บายป้าลุง
ไปอีกครั้งหนึ่งจ้าพี่น้องมากินแกงเห็ดเพาะน้ำกันนะจ้าตอนสวย
ดีแล้วเลยเนาะ
เห็ดเพาะหาไม้ใหม่ใหม่ๆอ่อนๆนะพี่น้อง
กินแล้วก็จะไปปลูกถั่วดินต่อ
โคตร
ไปซื้อมาอีกถุงหนึ่ง
อืมพอแล้วแม่เอ้ย
ตามตู้ฟีดนะ
ตรงเนาะ
ถุงใหญ่นะมันขาวๆสองร้อยกว่าบาท
พอแล้วแม่มันจะปา
เนี่ย
โอ้
เอาเอามาปลูกยาแหละ
โอ้เนี่ยได้ยังไม่ได้ปลูกพ่อเลย แม่กับพ่อไปปลูก บัดยามกินผัดกินได้พ่อ หลายอย่างนี้แต่ว่าลูก
ดอกน้อย
เฮ้ยมันยังอ่อนพี่น้อง
แซ่บ
ดอกทำนี้ได้พอดีกิน ดอกแก่ๆ
ยังออกใหม่มันไม่มีดอกแกมันมีใจดำใจยัง
ซื้อมาแล้วแกเบิด
หักเสื้อไม่แค่นะ
แล้วก็เจ้า
ตาขาวมันออกแต่โดนครับ
เห็ดทางอื่นมันออกก่อน
นะครับ
แน่ช่วงมันอ่อนแบบบ่เอามาขาย
ก็หามันดอกง่ายมันดอกน้อยมันไม่ได้น้ำหนัก
จ้ะ
มันมีดอกน้อยแล้วเขามาขายมันดอก ใหญ่เลย
อืมแน่บอกเขาเจ้าบ่อึดเนาะจะไปหาเขาเจ้าก็บ่เอาดอกน้อย
ที่จริงเราดอกน้อยนะ
ทางเฮาพันเอา
บางทีมัน บางทีมันก็เป็นน้อยแต่บางทีมันมันมันขนาดซัมนี่แล้วมันกระเบิดซัมนี่แล้วก็แก่ก็มี พอมันออกมาถืออากาศปุ๊บมันก็บ่ใหญ่ เฮ็ดนะ พอมันตกทำมันออกมาสู่อากาศมันก็เป็นดอกน้อยหรือเปล่า
อืม บ่ใหญ่เนาะฝนตกนี่ ถ้าฝนตกถือเห็นว่ามันมีแต่เน่าไปเลย
อืม
ดอกน้อยมันนะ
ไม่บ่ใหญ่ก็เป็นเฮ็ดแห่ไปเลย
ต้องขึ้นขึ้นได้
ให้แต่มันตัดจะออกลายเลย
นาเพียง
มันยังไม่ได้ฮอดจะซื้อพี่น้อง มันยังแบบ
มันบ่นั้นเนาะ
มันมีแต่ครึ้มมีแต่แดดมีแต่แบบว่า
เพียง มันเห็นพอขายอืม
มันแสะโพด
นี่ละโงกไม่กิน ไฟหายเบิด
โนนนาเขาภาษาโนนนาเขาปูคำเขายามไม่ทันแน่นี่นะ
แต่ไปหาก็พอได้แกงอยู่ เฮ้ยคนหาได้หลายเดียว
ไม่รู้เขียแล้ว
เจ้าไปกูมือนะ
ว่าเจ้าขูดอยู่ซ้ำนู้นดุด เฮ็ดสิหลายพี่น้องขายมันเอาก่อน
เติม เดินหน้าเราถูกมือมือ
เราบริหารนะไปส่งมือกับเห็นเรา ปัญญาล้ำไปกูมือ
อยู่หน้าคือไว้หาเรา เราบอก
จังหน่อยปลาก็สิหลายค่ะ จุดปากเสียเจ้าแช่มปลาขึ้นมัน
โมเมนต์ว่าของมัก
เต็มเพื่อเต็มเพื่อ
เจ้าก็คอยสรรหามาหากินแบบนี้
ปลาแหลมเต็มเพื่อเต็มเพื่อเขาปลาขึ้นปากเซ่เขาแซม เขาคาดจะบ่มอยากรับซื้อ เขาตึกอยู่ลึกเฮอยู่ลึกที่ยังขักและ บาทเดียวโจมจะบ่ขึ้น
ปะเนานะ
เขาหักก็คือ
ขักไปลึกหายไปลึกทีที่มาขักครับ งั้นมันสปีนไปจุ่มหนึ่งเนาะ
น้ำมัน
ปลามันหมุน
บาทเดียวโอ้ย
น้ำมันตกเลย
บาท
บาทเดียวจนหามขึ้นอยู่ไม่ได้
บาทให้บาทมองให้มองมัน มันเป็นน้ำเวิร์นมองปลามันหมุนขึ้นแก้
ไอ้ น่ะไปจุ่มเนาะ พอแซ่ปลาใหญ่ขึ้นอยู่ไอ้ เมืองปรมวงโทษ เต็มเฮือเลยปลาแหล่
เป็นประสาท
แล้วเผื่อหอดน้ำน้ำก็เต็มพัง
เหลือหนาฮะ
มันห่อนเลยเอาไป
เอา
ตาจะไปหาแล่นใส่ไปหน่อย ข่าวต่าง
อืม
องค์การจะได้ปลูกถั่วดิน ปบก่อน อ่อนขักเรียเฮ็ดนะ ผมมีคำบักแก่แล้วจ้ะ คนหาหลายหลาย
เมื่อไหร่ ไม่ได้ไปตัวเรา
เฮ็ดปวกกับไปยามไปแต่ละสามดอก
ไม่ใช่ว่าได้สามดอก
สามมื้อติดแหละ
ว่าในจุดดอก
บ้านเลย
ว่าจนได้ต้นได้มาบาน
สี่ห้าดอกห้าดอกว่า
ห้าดอก
ห้าดอกนั่น มือดอกมาก
เมื่อก่อนพอแกงว่านพอป่นมันนี่แล้วสามดอกเมื่ออื่นมันมี
ฝนตกหมอ ก็เลย ถ้าส่วนยายจะออกไปแล้วหมอคุณจะรอ ตอนนั้นคุณเคยเห็นมันนะดอกงาน
มันบอกอ้าว ดินมันแสบฝนตกแต่ตกว่าพ้นแบบฝนลงกับพี่น้องน้ำมัน รุ่นฮิตลมแดน มันเศร้ากับบักแห้ง
ออกมากับปวกกิน
มองอยู่เฮือนคือตามมันดาวออกไปนอกแล้วว่าน้ำเดือดที่บันได ไปไปพอดบ่มีเห็ดบ่มีผล
ฝนตกบ่คูนอนบ่คูอ่ะ
ฝนบ่ตก
ไปนอนนอนนะให้น้องผลนะ ห้ามไปร่นชิดร่นแบบ
ฝนพอแต่หยิบๆนะอยู่บนเห็ดออก
ผลหยิบฮอตบซอดผลไปต่อสันนะ โซนน่ะผลบนโต๊ะ
ตกไปในบ้าน ตกไปทางหน้าเขา
มันเลือกแกงเห็ดเผาะอ่อนๆจ้ะ
พัดกินอยู่ประเทศเลย
แซ่บมันบ่เข้ากัน
พัดบ่เขาเนื้อ
เห็ดยูคาบ่ออกมัน
เห็ดเผือกยังบ่ออก
จะกินเห็ดยูคา สมัยก่อนเห็ดขมนะเตะถิ่มความละลายพี่น้องเอ้ย เรื่องว่าเรื่องกล้วยเป็นแผ่น มันไม่เพชรกินนะ สมมติแพ้กระยา มันบอกออกให้ซ้ำ ว่าแต่เห็ดขมนะก็เราก็อยาก
เพิ่งจะว่าออกเรื่องพัฒนา
เอาหนึ่งเอา อันนี้แล้วเขาเพชรฟิตไว้แบบแกงปีหนาแล้วแซ่บๆเห็ดเห็ดเห็ดขม อันอันนี้จะดีขมออกมาเลย
ฟางนะเขาต้มใส่กับ ใบกระโหลนนะ มันจะออกขม
ต้มใส่ใบกะโหลน
มันจะกระโดดหน่อย
อีกสูตรหนึ่งมาต้มใส่อนนาบอกเขาจะลงในคลิป ต้มใส่ใบข่าใส่ก้านกล้วย
น้องกินมันแซ่บมันมันขมน้องกินหน้าคุณ นะครับแบบว่าห้ามาหนึ่งเราพริกไว้ ปีหน้าเรากินนะมันจางมันแซ่บ มันไม่ได้ขมได้ดิ
แถวประเทศนั้นยัง
แซ่บพี่น้องเห็ดอ่อนๆฝากบรรยากาศสันนิษฐ์จ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ้าสบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
แซ่บๆมาจ้าเห็ดเผาะอ่อนๆจ้า